ต้องบอล
โอ้มาดอุตส่าห์แอบดีแล้วนะ โอ้ยโป้งไวจังอ่ะ โอ้ ไม่เก่งวะ
ดีกว่าแอบไปดีกว่า
ต้องบอล
โอ้ฟ้าจะไม่แอบเลย
ช่วยไม่ได้ช้าเอง เฮ้ย เฟย
หาคนอื่นก่อน
เฮ้ยมาแล้วมั้ง อันนี้อันนี้ มาแล้ว ป้องเฟย
เอ้าไหนอะเฟย์
อ้าว เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
เห็นจริงเปล่า
เออ
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้เลย
หาต่อสิ
เฮ้ยแอบไปเร็ว อย่าให้เห็นนะเฮ้ยแอบไปเร็ว ไปฟาสเจอไหม
ไม่เจอ เฟยไปซ่อนไหนเนี่ย
เอาไงดีอะเย็นด้วยต้องกลับบ้านแล้วว่ะ
เอางี้เราแยกย้ายหาเฟย์กันโอเคปะ
ได้
เอาไปไปทางนู้น
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นเอง
อุ้ย อุ้ยหายเด็กหายอีกแล้ว ครูดูข่าวเด็กหายยัง
ครับผม ฮะเด็กหายอีกแล้วเหรอ
ใช่หายอีกแล้วสงสารพ่อแม่จัง
เนี่ยผมถึงเตือนเด็กๆว่าห้ามไว้ใจคนแปลกหน้า
ใช่ถ้ามีเด็กหายอีกนะแย่แน่ๆเลย
เป็นไงเจอเฟย์ไหม
ไม่เจอเลย
แล้วก็ไม่เจอ
เอาไงกันดีอะ
ไปบอกครูกัน
ไปนี่เร็วๆ
ไปตามมาเร็วเฮ้ยไปเร็วไปเร็วเฮ้ยไปหาครูกัน
อ้าวเด็กๆยังไม่กลับบ้านกันอีกเหรอเย็นแล้วนะ
ยังกลับบ้านไม่ได้ครับป้า
อ้าวทำไมอ่ะ
คือ เฟย์หายครับ
อ้าวเฟหาย
เฟย์หายไปไหน
คือพวกเรา เล่นสแนปกันครับ
คือพอหาก็หาไม่เจอครับ
ครับ
หาจนทั่วแล้วครับครูไม่เจอเลยครับ
แล้วโทรหาเฟย์หรือยัง แบตหมดพอดีครับครู โทรไม่ได้ครับ เป็นไงบ้างครับครู
เฟย์ไม่รับสายเลย เดี๋ยวลองโทรหาผู้ปกครองก่อน ครับ สวัสดีครับคุณแม่
ว่าไงคะครู
คือว่าเฟย์หายตัวไปครับ
ฮะหายตัวไป ไม่ได้หายนะคะ นอนหลับอยู่หลังรถแม่เนี่ยค่ะ
ฮะ
พอดีแม่เลิกงานไวนะคะก็เลยไปรับกลับบ้านเองค่ะ
แม่
กลับบ้านได้แล้ว
โหกำลังเล่นกับเพื่อนอยู่เลย
กลับบ้านเถอะ
ค่ะแม่
ไปกลับบ้านเถอะ
อ๋อครับครับขอบคุณครับ ทุกคน
ฮะ
เฟย์อยู่บนรถกับแม่ปลอดภัยดี
โอ้ เฟย์กลับก่อนทำไมไม่บอกกันเลยอ่ะ
หาตั้งนาน
โอ้ย
แม่มีอะไรหรอ?